อ่ารู้จัก พี่พลได้จากพี่ Art of Crypto ครับพี่ ก็คือตอนนั้นนี่เขาไปพอดแคสต์กับ อ่า พี่สีคริปโตท่านหนึ่งครับ ตอนนั้นก็ ยัง เขาเรียกว่ากำลังเพิ่งหัดเข้าวงการครับ ก็ยังเรียน ไม่เชิงเรียนครับยังหาความรู้ปั๊บงูปลาปลาครับผมก็ไม่ได้รู้จักอะไร แล้วก็ ได้ฟังพี่อาร์ตพูดก็รู้สึกว่า เฮ้ยเขา mindset เขาดีอะไรประมาณนี้ครับพี่ก็ตามพี่อาร์ตเอาคริปโตมา แล้วก็ได้มาเจอพี่พลตอนที่พี่อาร์ตเชิญพี่พลไปสัมภาษณ์ ถ้าจำไม่ผิดนะฮะเชิญพี่พลไปสัมภาษณ์ ตอนนั้นก็ พี่พลใส่ แบบ สูทเนี้ยบนะครับผมก็ว่า คนนี้ ดูทำไมดูมีราศีจังอะไรประมาณนี้ครับ ผมก็ฟังพี่พลพูดอธิบายมา พี่พลไม่เหมือนท่านอื่นนะครับมันฟังแล้วมันไหลลื่นมัน คล้ายๆแบบว่าประสบการณ์นะครับมันกลั่นมาจากประสบการณ์ของตัวเองอะครับพี่ หลังจากนั้นมันก็ ผมก็ฟังเพลินเลยครับ ฟังเพลินแล้วก็เริ่มสนใจแล้วก็เริ่มค้นหาว่า เฮ้ยพี่พลมีช่องทางติดตามไหนมั่งแล้วผมก็คิดว่าระดับนี้คงจะเข้าไม่ถึงหรอกครับมั้งอะไรประมาณเนี้ยครับผม ก็ได้ติดตามก็คือ ได้ค้นหาทางเฟซครับผมก็ไปเจอพอดี เจอเพจ Trader Overseas ก็ติดตามมาพักหนึ่งครับแต่ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจเรียนอะไรครับผม พอหลังจากนั้นก็ เริ่มลงเรียนโรงเรียนไปคอร์สหนึ่งครับ เกี่ยวของ forex ครับ เป็นรูปแบบการเทรดแบบPrice action แนวรับแนวต้านครับพี่ ก็ ตอนนั้นก็ยังไม่ได้ อะไรจริงจังครับก็ฝึกฝึกไปเรื่อยๆฝึกจนท้อครับพี่เพราะว่ามันไม่มีแบบแผนอะไรเลยเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะต้องฝึกยังไงเขาให้เราฝึกเสร็จแล้วเขาก็ ปล่อยลอยแพครับ พอหลังจากนั้นผมก็ฝึกbacktest เก็บสถิติอย่างเดียวนะครับแต่ไม่รู้ว่าไอ้ที่ฝึกมามันถูกหรือมันผิด แต่รู้ว่า win rate นี่โหเหมือนกับคนจะจมน้ำอยู่แล้วครับพี่50อย่างเงี้ย คนจะจมน้ำอยู่แล้ว50บางวันก็60 40อย่างเงี้ยครับขึ้นลงขึ้นลงมันค่อนข้างอึดอัดนะครับพอผมอย่างนี้ก็ถ้า forward น่าจะไม่รอด ก็เลยแบบ ลองไปดูพี่พลอีกทีสิค้นหาเจอ YouTube ครับพี่ พอเจอ YouTube ผมก็ไล่ดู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  พอไล่ดู มีของพี่วิดีโอของพี่พลเนี่ยจะเป็นอะไรที่ เรา ถ้าเกิดไม่มีสมาธิโฟกัสจริงๆนี่คงจะถอดใจครับเพราะว่าเป็นชั่วโมงครับพี่ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เจนผมนี่น่าจะสมาธิสั้นส่วนถ้าส่วนใหญ่ครับ ก็ หลังจาก ดูวิดีโอพี่พลหลายหลายอย่างครับก็เริ่มสงสัยแล้วว่าพี่พลเทรด เทรดแบบไหน เทรดเป็น day trade เทรดเวลาสั้นมากหรือยาวมากยังไงเอาตอนนั้นผมก็ยังไม่ค่อยรู้ว่าเทคนิคเป็นยังไงบ้างอะไรครับ ผมก็ค่อยๆไล่ดูไล่ดูแล้วก็มีฟัง ไปฟัง รีวิวจากนักเรียน หลายๆท่านนะครับผมก็เริ่มแบบ เห็นอะไรหลายๆอย่างครับพี่มา โอ้อาจารย์ท่านนี้ ไม่ธรรมดาตอนนั้นผมก็ ใจฟูเลยครับตอนนั้นนะเพราะว่าได้ฟังได้สัมภาษณ์หลายๆท่านแล้วก็มีอยู่ท่านหนึ่งที่เป็นนักเรียน เป็นนักเรียนผู้หญิงแต่เพราะว่าผมจำรุ่นพี่ไม่ได้ว่า ชื่ออะไรครับ มันจะมีช่วงอยู่ช่วงที่ผมสัมผัสได้ครับเพราะว่าเขารู้สึกว่าผมรู้สึกว่าเขาทุ่มเทในสิ่งสิ่งนี้มานานแล้วเขาเจอในสิ่งที่ใช่แล้วเขาแบบ เขาสะอึกสะอื้นอะไรประมาณนี้ครับเพราะว่าผมรู้ได้ว่ามันจะต้องปลดล็อกขนาดไหนมันถึงต้องเป็นแบบนั้น จากนั้นผมก็ เริ่มเริ่มแกะหน้าเทรดพี่พล จากกราฟเพราะว่าผม มาจาก Price Action ผมก็พอจะพอดูออกในระดับหนึ่งครับ ก็ดู ดูไปดูไปเอาตรงๆก็ ไม่ออกครับพี่แอบไปส่องนาไปส่องนักเรียนพี่พล ว่าเขาดู time frame อะไร ก็ย่อยไปอีกก็เข้าก็คือเข้า time frame เล็กไปอีก ซึ่งผมว่าเทรดเนี่ยคือ M 3 30กับ H 1 ชั่วโมงครับ มันก็เลยแบบ มันก็เลยคนละอย่างกันเพราะว่าถ้าเกิดยิ่ง time frame เล็กในสิ่งที่ผมเรียนมาคือมันค่อนข้างที่จะแบบไม่แข็งแรงอะไรประมาณนี้ครับพี่ มันก็เลยทำให้เทรดเทรดยาก ครับรู้ว่าพี่พลเทรดเป็นสั้นเลยครับบางครั้งก็สั้นบางครั้งก็กลาง แล้วก็บางครั้งก็เข้าคือเข้า time frame เล็กไปเลยอะไรประมาณเนี้ยครับพี่ แล้วก็จะไปดูว่าลูกศิษย์พี่พลเข้าแบบไหนก็คือ เหมือนเหมือนกันกับอาจารย์นะฮะ เข้าตรงเกือบเกือบจะเขาเรียกว่าเกือบจะเดินรอยเดียวกันเลยประมาณเนี้ยครับ อ่าอันนี้ส่วนตัวนะครับพี่ อ่า จะบอกว่ายังไง ผมรู้สึกว่าประสบการณ์แต่ละท่านอะผมว่าพี่พลนี่ก็เป็นคนที่มีประสบการณ์สูงครับเพราะว่า อยู่ในตลาดมาเป็นเวลานานเป็น20 ปีอย่างเงี้ยครับพี่ บวกกับทัศนคติ อันดับแรกเลยผมจะดูทัศนคติก่อนว่าเขาจะพูดไปทางไหนโน้มน้าวเราไปทางไหน เพราะว่าการที่จะลงเรียนสำหรับส่วนตัวผมว่าผมเป็นคนลากยากอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะตัดสินใจลำบากครับผม ผมถ้าพูดถึงจะใช้ความรู้สึกไหมในการตัดสินใจผมว่ามันน่าจะมากกว่านั้นครับเพราะว่าผมตามดูพี่พลมาประมาณ สองปีสองปีได้ในระหว่างที่ผมก็ลงเรียนกับอีกท่านหนึ่งเพราะตอนนั้นมันถูกกว่าครับพี่ <laughs> มันถูกกว่าผมก็ลงเรียนอีกท่านหนึ่งแล้วผมก็ฟังพี่ด้วย พอฟังพี่ไปฟังพี่มาแล้วเอามาเปรียบอีกท่านหนึงก็คือ ก็เขาก็สอนคนละสไตล์ครับ แต่สำหรับพี่พลนี่คือแบบ จะคอยเตือนลูกศิษย์เสมอครับซึ่งผมไม่รู้ว่า คอร์สอื่นเป็นไหมแต่ว่าที่นี่คือ จะจะเป็นห่วงลูกศิษย์ครับเป็นห่วงลูกศิษย์ตลอดว่าถ้าคุณทำอย่างเนี้ยถ้าเกิดคุณใช้เงินจริงอะ เวลาคุณเสียคุณจะเสียดายไหมอะไรประมาณเนี้ยครับ ก็ ใช้ความว่าเชื่อใช้วางไว้เนื้อเชื่อใจได้ยังไง ก็มันมีหลายหลายหลายเหตุผลครับพี่ซึ่งถ้าเกิดจะให้ออธิบายเป็นตรรกะแบบเนี้ยผมไม่ <laughs> อธิบายไม่ค่อยถูกแต่ว่า ผม ผมใช้ใช้เวลาในการเขาเรียกว่าในการวิเคราะห์ในการวิเคราะห์ส่วนตัวค่อนข้างนานอยู่ครับ เพราะว่าอย่างหนึ่งเลยคือ พี่พล พี่พลใจดีครับแค่ฟังก็รู้แล้วว่า คนคนนี้ใจดีแล้วก็ของจริงก็คือเขามีเครื่องพิสูจน์เลยก็คือนักเรียนของเขาแต่ละคนเนี่ยถอนเงิน ได้มาก อ่า ปัญหาที่เจอหลักๆเลยนะครับก็คือรอไม่เป็นแล้วก็ รูปแบบการเข้าหน้าเทรดไม่ชัดอย่างเงี้ยครับ หน้าเทรดไม่ชัด เวลาเราเข้าไปแล้วมันไปคนละทาง แล้วเราแบบทนถือแล้วทนถือทนถือมันลงแดงมาเรื่อยๆโดน SL เรื่อยๆอย่างเงี้ยมันทำให้แบบจิตเราตกมาก พอจิตเราตกมากมันแบบ มัน มันไปไม่ถูกครับพี่มันก็เลยมีปัญหาทางในเรื่องการเทรด ในเรื่องทางด้านภาวะจิตใจแล้วก็หน้าเทรดเป็นหลักครับพี่หน้าเทรดเราไม่คมพอ สัปดาห์แรก อย่างที่บอกครับว่าผมลงเรียนช้าไป ช้าไปกว่ารุ่นพี่ๆเขาสักระยะหนึ่ง มันก็เลยทำให้กดดันตัวเองมันก็เลยอาจจะ ทำได้ไม่ดีในช่วงแรกก็ win rate ก็อยู่ที่ประมาณ70ครับ ก็ถือว่าเยอะมากใน ในครั้งแรกครับพี่ ก็ค่อยๆทำมาเรื่อยๆทำมาเรื่อยๆจนตอนนี้ก็80-90สวิงอยู่ประมาณเนี้ยครับพี่ ก็ถือว่า ถือว่า happy มากเพราะว่าปกติแล้ว win rate อ่า เหมือนคนจมน้ำครับมันค่อนข้างที่จะอึดอัด ระบบ coaching นี่ช่วยได้เยอะครับพี่เพราะว่า อ่าเราได้ เราได้รู้ว่าเราพลาดจุดไหนเวลาที่เราผิด เวลาเราผิดเนี่ยถ้าเกิดเราไม่มีคน coaching ให้เนี่ย มันค่อนข้างที่จะแบบ หา หาจุดบอดได้ช้า หาจุดบอดได้ช้าหรือบางครั้งก็อาจจะหาไม่เจอเลยเพราะว่าเราไม่มีคน coaching ให้ ถ้าไม่มีคนโคช coaching ให้ ได้ไหมถ้าเกิดวิดีโอพี่พลอย่างเดียว มันก็ได้ครับแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ประสิทธิภาพเต็มร้อยหรือเต็มที่อะไรประมาณนี้ครับพี่ เรียนแล้วแก้ได้ครับก็คือเรื่องหน้าเทรดเป็นหลักนะครับ เพราะว่าหน้าเทรดของพี่พลเนี่ยคือเรารู้ได้เลยว่าเราเข้าไปเนี่ยสาเหตุอะไรทำไมมันถึงไม่ไป เราเข้าผิดเพราะอะไร อ่า เราเข้าผิดเพราะอะไรเวลาผิดไหมหรือเงื่อนไขในการเข้าครับพี่เงื่อนไขในการเข้าเราพบไหม เราลืมดูอะไรไปหรือเปล่า หลักๆเลยก็คือ ถ้าเกิดเข้าไม่ไปนี่ก็คือเราลืมอะไรบางอย่างไปมันถึงไม่ไปให้อย่างที่เราไปครับคิด เรื่องความต่างอะสำหรับที่ผมลงไปก็คือมันไม่มีระบบ coaching ครับพี่มันมีแต่ โรงเรียนก็โรงเรียนผ่านซูมอะฮะโรงเรียนผ่านซูมแล้วก็มีวิดีโอให้แต่ว่าไม่มีการ coaching ใดๆทั้งสิ้นก็คือจบจบแล้วก็คือให้เราไปฝึกเอาเองประมาณเนี้ยครับ ก็จะไม่มีการแนะนำอย่างพี่พลอย่างพี่พลนี่คือจะแนะนำ อ่า จะแนะนำตั้งแต่ศูนย์นั่นเลยฮะศูนย์ไปยัง advance เลยว่า เราควรจะทำยังไงต่อไปยังไงครับแต่ว่าถ้าเกิด ของผมที่โรงเรียนนี่คือเขาให้วิดีโอมาดูอย่างเดียวครับถ้าเกิดเป็น coaching นี่ก็จะเขาก็จะcoaching ให้เราว่า เราเราพลาดตรงไหนไป ตอนนี้ระบบของเราโอเคหรือยัง นะครับ ก็ น่า พี่พลออกแบบระบบมานี่คือแบบครอบคลุมมากฮะมีการแฝง อ่า กลอุบายให้นักเรียนได้ซึมซับในบางอย่างก็คือ ปกติอะผมชอบช่วงเริ่มต้นแรกๆอะผมชอบจะทักไปถามว่า ทำไมเหตุผลมันเป็นอย่างนี้เพราะว่าผมยังดูวิดีโอไม่จบครับ เพราะผมดูวิดีโอจบไปรอบนึงแล้วผมก็ไม่ถามแล้วเพราะ ผมว่าวิดีโอมันคำถามมันอยู่ในนั้นแล้วครับเหมือนรุ่นพี่ๆที่เคยพูดมาพอดูรอบสองก็คือไม่มีแล้วฮะก็คือถ้าเกิดมึงอยากรู้อะไรก็คือเข้าไปดูรอบที่สามเอาครับ ชอบครับก็คือที่ผมตั้งใจที่จะมาเรียนกับพี่พลนี่คือเรื่อง coaching อะเป็นหลักครับเพราะว่า ถ้าเกิดไม่มี coaching อะผมคิดว่าผมน่าจะไปไม่สุดอะไรประมาณเนี้ยครับเพราะว่า ระบบcoaching ของพี่พลนี่คือ ครอบคลุมทุกอย่างแม้กระทั่ง การสอนการเรียนการสอนก็ไม่ได้ตึงเครียดอะไร ความเข้าใจคือมันตั้งแต่ศูนย์ถึง advance นี่คือ พี่พลวางไว้หมดแล้วมันครอบคลุมหมดแล้วครับ เพียงแต่ว่าเราอย่าข้ามขั้นตอนถ้าเกิดเราข้ามขั้นตอนเมื่อไหร่เนี่ยเราจะงงเองเราจะสับสนแล้วมันก็จะไปได้ช้ามาก ถามว่าเพียงพอต่ออนาคตไหม คือมันสำหรับผม มันเกินมากค่ะ ผมคิดว่า สิ่งที่ผมเรียนมาเนี่ยผมจะเก็บไว้ให้ลูกให้หลานเลยค่ะพี่ เพราะว่ามันเกินมันมากครับมันก็ถือว่าใช้คำว่ามากมันมากเกินพอครับ แล้วก็สามารถใช้ในอนาคตได้ไหมก็คือตอบได้อย่างมั่นใจเลยครับว่าด้วยผลงานที่ตัวเองทำแล้วก็ของพี่ๆที่เรียนด้วยกันเนี่ย ก็คือว่า โอ้ มากค่ะ เพียงพอ เพียงพอ อย่างมาก เฉพาะวิดีโออย่างเดียวก็คือเพียงพอครับ เพราะว่า วิดีโอครอบเนื้อหานี่คือครอบคลุมทุกอย่างเลยเพียงแต่ว่าเราต้องขยันใช้ลูกขยันในการเข้าแลกเอาเราต้องสละเวลาบางอย่าง สละเวลาแทบจะขายวิญญาณก็ได้ครับพี่ต้องขายวิญญาณให้เขาไปถ้าเกิดเราอยากได้เขาเราอยากได้ความรู้ของเขาเราต้องแลก ต้องเข้าแลกอะไรสักอย่าง แค่วิดีโออย่างเดียวคือผมเรียนทบทวนวิดีโอไปสองรอบครับก็จะมีจดสรุปในรอบที่สองนี่คือละเอียดยิบเลยตั้งแต่ครั้งแรกก็คืออันไหนไม่เข้าใจหรือครั้งหรือกำลังจะจดนี่คือผมต้อง stop ก่อนเดี๋ยวจำเนื้อหาไม่ได้ก็ต้องเขียนยาวไป ประมาณนี้ครับพี่ อ้าวขอขึ้นแท่นเรื่องความดุของพี่พลก่อนครับ ก็คือถามว่าดุไหม ส่วนตัวผมถ้าอย่างนี้ดุก็ไม่ต้องไปทำอะไรกันแล้วครับเพราะว่าพี่พลนี่ใจดีมากครับแต่ว่าเวลานักเรียนทำอะไรผิดผิดมาเนี่ยก็คือด้วยอุดมการณ์การเป็นครูบาอาจารย์นะฮะที่ต้องสอนนักเรียนให้ถูกต้องนะฮะ มันก็จะต้องบางอย่างมันก็ถ้าเกิดบางอย่างมัน sensitive มากมันก็ต้องบอกกล่าวกันเป็นเรื่องปกติครับ แต่ว่าส่วนตัวแล้วมองมุมมองผม พี่พลเป็นคนใจดีครับมีแบบเมตตามีความเมตตามากครับ ส่วนเรื่อง นักเรียนรุ่นพี่ ที่เรียนกันในคลาสเดียวกันนั้น ครับพี่ๆที่เรียนในคลาสเดียวกันคือน่ารักทุกคนครับมีแต่ อ่าคนเขาเรียกว่าใจดีครับช่วยเหลือเกื้อกูลกันมีอะไรก็บอกกัน น้องไม่เข้าใจตรงไหนพี่ก็สอน น้องพอน้องน้องไม่รู้อันไหนพี่เขาก็บอกอย่างเงี้ยครับแล้วก็แชร์แชร์กันไป แล้วก็เฮเฮฮาดีครับช่วงแรกๆนี่คือเฮฮามากเลย เทรดเอาเทรดเอาเทรดเอานี่ไม่คือไม่คือไม่คิดว่า คงไม่ได้ทบทวนกันแล้วเทรดอย่างเดียวแล้วครับช่วงเนี้ย เข้าแล้วคมเข้าแล้วพุ่งไหมส่วนตัวผมนี่คือเป็นความจริงครับเพราะว่าได้ลองแล้วก็ครั้งแรกก็คือตกใจมากเลยเพราะไม่เคยพุ่งขนาดนี้มาก่อน แค่แท่งแท่งสองแท่งนี่ก็คือถึง TP แล้วครับแล้วก็การรอการทนถือนี่คือ แทบจะเป็นศูนย์นะครับไม่มีเลย เพราะว่ามันไวมากมันไปไวมากบางครั้งแค่ขยับตัวเองครับพี่แค่ขยับเอี้ยวตัว พุ่งไปแล้ว ไม่ทันได้ตั้งตัวเลยครับ มีพัฒนาการเรื่องการรอครับจะเป็น หลักๆเลยการ forward test ของผมก็จะเป็นพัฒนาการเรื่องการรอ เพื่อให้ได้การเข้าที่คม คมที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ ก็คือมันก็จะดีตามลำดับไปเรื่อยๆครับ พี่พลเป็นยังไงบ้างใช่ไหมครับก็คือ อันดับแรกเลยก่อนอื่นอะตอนที่ผมรับข่าวมาว่า ตอนนั้นพี่พลเข้าโรงพยาบาลนะครับช่วงแรกๆเนี่ยผมตกใจมากเลย ผมตกใจมากเลยเอ้ย เราจะมีวาสนาได้เรียนกับคนคนนี้ไหมนะตอนนั้นน่ะก็ได้แต่ภาวนาให้พี่พลหายก็แอบ สวดมนต์อยู่บ้างครับพี่ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์รักษา รักษาให้หายพอหายเสร็จก็ผมก็ดีใจครับผมก็ พอผมดีใจผมก็ วางแผนแล้วผมก็ซื้อคอมมาเลยวางแผนมาแล้วซื้อคอมซื้อจอคอมอะไรมาเพราะว่ากะจะมาเรียนกับพี่พล พอ พี่พลไลฟ์สดปกติพี่พลจะไลฟ์สดช่วงวันอาทิตย์ก็จะมีอาทิตย์เนี่ยมีอาทิตย์หนึ่งที่พี่พล ไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์อ่าไลฟ์สดจบแล้วก็จะพูดตอนชั่วโมงสุดท้ายว่า จะรับสมัครอะไรประมาณเนี้ยฮะก็คือตอนนั้นพี่พลเพิ่งผ่าตัดหายมาใหม่ๆก็คือพี่พลได้บอกว่า พี่พลอาจจะสอนไม่ไหวอาจจะเป็นอย่างอื่นแทนคือผมตกใจมากครับผมหงอยไปประมาณ2 ถึง 3 วันครับพี่ว่าสงสัยไม่ได้คงจะไม่ได้มีวาสนาแล้ว พอพอหงอยไปสองสามวันเท่านั้นแหละครับพอพี่พลประกาศ พอพี่พลประกาศอีกรอบนึงผมก็ ตาตั้งนะครับผมก็ต้องหาวิธีแล้ว มันต้องดิ้นแล้วแบบว่ามันต้องหาเหตุให้ได้เรียนกับพี่พลผมก็ ไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ว่าพอจะช่วยได้ไหมอะไรประมาณเนี้ยฮะก็มีผู้ใหญ่ที่เมตตา ได้ให้มาก็ เลยได้มาเรียนกับพี่พลฮะเลยเรียนช้าไปประมาณหนึ่งครับ ก็ อันดับแรกเลยถ้าเกิดอย่างนั้นก็ ถ้าเกิดคุณมาโรงเรียนก็ถ้าเกิดพี่ๆมาโรงเรียน รับรองเลยว่าไม่เสียดายไม่เสียใจแน่นอนเพราะว่าพี่อาจจะไปเจออาจารย์ท่านเก่ามาเป็นยังไงเราไม่รู้แหละ แต่ว่าถ้าเกิดพี่เปิดใจหรือเพื่อนๆเปิดใจให้กับพี่พลนะ ผมรับรองเลยว่าไม่เสียดายแน่นอนในสิ่งที่เสียไป พี่อาจจะ อุทานในใจก็ได้ว่าพี่โชคดีมาก พี่โชคดีที่ได้เรียนกับอาจารย์ท่านนี้ครับเพราะว่า ท่านนี้เป็นเปรียบถ้าเกิดเป็นเปรียบจอมยุทธก็คือกระบี่มือหนึ่งในใต้หล้าครับ เพราะว่าหาผมสำหรับส่วนตัวเลยคือหาคนจับได้ยาก ไม่มีฮะคนในประเทศไทยนี่ที่ผมคิดว่าถึงมีก็มีน้อยฮะ พี่พลก็คือหนึ่งในนั้นฮะ ไม่ต้องเชื่อก็ได้ครับแค่ อ่าให้ให้ไปดูนักเรียนก็ได้ครับผมนักเรียนที่ พี่พลได้ลงเอาไว้ครับว่า เรียนการเรียนเป็นยังไงนะแล้วก็มีคนที่ประสบความสำเร็จก็มีให้เห็น มีคนที่ถอนมีคนที่ถอนพอร์ตฟันได้เยอะก็มีให้เห็น มีคนที่ปั้นจาก40 ดอลลาร์ ขึ้นไปหลักหมื่นดอลลาร์ก็มีให้เห็นครับผม ครับสำหรับคนที่ก๊อปวิชาพี่พลไปนะฮะก็คือ คนที่เรียนอ่า คนที่เรียนนั้นเอาวิชาพี่พลไปก๊อปเนี่ย มันก็มองได้แง่หนึ่งแล้วคือว่าวิชาพี่พลนะคือของจริงครับ ก็คืออย่างแรกเลยก็คือของจริงมันก็ต้องมาเรียนกับของจริง เพราะว่าถ้าเกิดไปเรียนกับของก๊อปเปอร์เซ็นต์ที่ได้มันอาจจะไม่100%เต็มที่เลยก็อาจจะ80ไม่ถึงด้วยซ้ำอาจจะ70 อย่าลืมนะครับว่าประสบการณ์เนี่ยที่ผมมาเรียนกับพี่พลนี่คือเรื่องประสบการณ์ เป็นหลักเลยเพราะว่าประสบการณ์นี้จะทำให้เราไปไวถ้าเกิดเรามาเรียนกับคนที่มีประสบการณ์ ส่วนท่านไหนที่ไปเรียนกับอ่าคนอ่าไปเรียนกับอาจารย์อีกท่านหนึ่งที่ ไม่ใช่ของวิชาของพี่พลแต่ว่าเป็นหน้าเทจพี่พล ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยครับ ว่าเราคงจะไม่มีวาสนาต่อกันเพราะว่าอย่างหนึ่งเลยก็คือ ถ้าเกิดเขาดีจริงเขาคงไม่ก๊อปมาครับพี่คนดีที่ไหนเขาทำกัน สำหรับรุ่นน้องที่กำลังเรียนอยู่นะครับก็คือถ้าคุณอยากสำเร็จไวคุณก็ ทำตามขั้นตอนที่พี่พลได้วางเอาไว้เพราะว่าพี่พลได้ทดสอบแล้วลองกับนักเรียนหลายๆรุ่นมาแล้วแล้วมันโอเคมัน work แล้วถ้าเกิดคุณทำข้ามขั้นตอนเนี่ยมันผมว่ามันจะเสียเวลาเพราะว่ามันมีนักเรียนหลายท่านที่เสียเวลาเพราะว่า ข้ามขั้นตอนไป มันจะทำให้การเรียนนะมันด้อยประสิทธิภาพแล้วก็ ไม่ได้ตามเป้าที่คุณตั้งไว้ครับ ส่วนเรื่องความขยันแต่ละท่านนี่คงจะไม่เหมือนกันนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดท่านอยากได้เสือท่านก็ต้องเข้าถ้ำเสือไม่ใช่ไปเข้าถ้ำหมีท่านก็จะโดนหมีตบ ก็ถ้าเกิดท่านอยากสำเร็จเร็วท่านก็ต้องอย่างแรกเลยคือท่านก็ต้องขายวิญญาณนะฮะท่านก็ต้องแลกกับเขา ท่านอยากได้เขามาท่านก็ต้องแลกกับเขา เพราะว่ามัน ทุกอย่างมันต้องมีการแลกเปลี่ยนกันอยู่แล้วครับผม